ผมทำช่อง YouTube ช่องนี้ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกับทุกคนเลย โดยที่มีเป้าหมายสูงสุดคือ อยากจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยผลักดันคนที่อยากเริ่มต้น อยากสร้าง อยากทำ อยากบิว อยากเมคบางอย่างขึ้นมา ไม่ได้หมายความว่าต้องออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจไม่ใช่นะ อันนั้นก็เป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ สิ่งเริ่มต้น ใครอยากออกมาทำธุรกิจก็ก็เอาใจช่วยครับ แต่ประเด็นของช่องผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มี point ว่าต้องโกยทุกคนออกมาเป็นผู้ประกอบการนะ ไม่ใช่ ทุกคนไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความถนัด factor ชีวิตความเชื่อไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะออกมาเป็นผู้ประกอบการได้ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ แต่ core value ของคนเป็นผู้ประกอบการมันต้องมี uniqueness บางอย่างนะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยหาเวลามาคุยกันโอกาสหน้า แต่วันนี้แค่แค่จะบอกคือ ผมใส่อัปเดต daily performance ของผมกลับมาตอนต้น แต่ว่าจะพูดแค่นี้เลยไม่เอา dashboard ถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่แรกๆ จะไม่เอา dashboard มาแล้ว บอกแค่นี้เลยครับ วันนี้ผมเดินไปได้ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ก้าวระยะทาง สิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโล ส่วนใครที่สนใจว่ามันเดินไปเท่าไหร่ รวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย ผมเขียนข้างล่างโอ้ยหัวมันอะแป๊บนึงนะ ผมเขียนเอาไว้ข้างล่างสำหรับคนที่สนใจ ใครที่สนใจ เฉพาะคนที่สนใจนะ คนไม่สนใจก็ไม่ต้องไปดู แต่ใครที่สนใจก็อยู่ข้างล่างเลย ผมซัม daily performance แล้วก็ year to date ให้ ประเด็นที่ผมเอาก้าวเดินของตัวเองมาบอกเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของผมคนเดียวนะ แต่ทำไมเอามาบอก เผื่อมันอาจจะเป็น จะเรียกแรงบันดาลใจไหมนะ คำมันใหญ่ไปหรือเปล่า เผื่อจะเป็นเพื่อนให้กับใครก็ตามนะ ที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแล้วลังๆรอๆ แล้วมีเหตุอะไรที่ยังทำให้เริ่มไม่ได้นะ ก็เหมือนผมเอาชีวิตตัวเองอะมาบอก เป้าหมายของผมปีนี้ สิ้นปีผมจะต้องเดินให้ได้ ห้าจุดสาม ล้านก้าวทุกคน ผมก็เอาตัวเองมาบอก performance รายวัน ผมก็ keep track ไปเรื่อยๆ ทุกวันที่ผมเดิน ผมก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เหมือนเอาตัวเองมาเป็น reality show อะว่าทุกวันผมเดินไปได้แค่ไหน บางวันมาก บางวันน้อย ก็เนี่ยดูกันไปเป็น process อยากจะเป็นเพื่อนให้ทุกคนที่อยากเริ่มต้นอะไรแล้วยังติดขัด เริ่มเลยครับ เริ่มเล็กเริ่มใหญ่ไม่สำคัญ แค่เริ่มเนาะ แค่เริ่ม ซึ่งพอหลังจากที่ผมอัปเดต daily performance ของผมเนี่ย วันนี้พูดยาวนิดนึง เดี๋ยววันอื่นจะไม่พูดเกินเยอะขนาดนี้ ก็จะเข้าเรื่องประเด็นแต่ละวัน ถ้าสงสัยว่าประเด็นเรื่องของการแบบ starter ถึงมีเรื่องพูดได้ทุกวัน ก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมี factor ที่ผลักดันไม่เหมือนกัน ที่ผ่านมาบางคนอาจจะฟังเรื่องอาจจะฟังเรื่อง growth แล้วเอ้ยโดนใจ ฉันอยากเติบโต ฉันไม่อยากอยู่ที่เดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟังเรื่อง growth แล้วอาจจะเป็น trigger ที่ทำให้เขาลุกไปทำอะไรก็ได้ ในขณะที่บางคนก็ไม่สนใจ growth แต่บางคนอาจจะสนใจเรื่องอะไร future เออฉันอยากมีชีวิตที่ ที่แตกต่างจากเนี่ยในอีกสองปีสามปี ฉันจะยังไงดี การมี future ก็เป็น trigger หรือว่าเป็นเหตุทำให้บางคนอินแล้วก็ลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่างได้ คอนเทนต์ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ มัน lead ไปสู่เรื่องเดียวเท่านั้นเลยคือ อยากจะทำให้ ใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นอะไรได้ เริ่มต้นได้ แต่ว่าแต่ละวันผมจะหยิบ เรื่องราว บางแง่บางมุมที่อาจจะ ทำให้คุณเริ่มต้นได้ เอามาเล่าให้ฟัง บางเรื่องได้ยินมา บางเรื่องผมใช้เอง บางเรื่องประสบการณ์สอน ก็จะเอามาแชร์กันนะครับ ไม่มีอันไหนเป็นสูตร บางคนถูกใจคอนเทนต์นี้ เอาคอนเทนต์นี้ไปเป็นประโยชน์กับตัวเอง บางคนฟังแล้วเรื่องนี้ไม่อินก็ลืมมันไป วันนี้มาคุยเรื่องประเด็นนี้ครับ สอง คิว คิว หนึ่ง Q คิว หนึ่ง พูดเหมือนรายไตรมาสเวลาทำ financial เรา พยายามจะใช้เวลา แบบเชิงปริมาณ quantity เนี่ย ให้ move มาเป็นการใช้เวลาแบบ quality มันใกล้ๆกันเนาะ quantity คือปริมาณ quality คือเชิงคุณภาพ Focus on quality not just quantity of time ข้อนี้ก็สำคัญเลยครับ คุณใช้เวลายังไงอะชีวิตคุณเป็นแบบนั้น ใครอ่านหนังสือ self help how to มักจะมี factor เรื่อง การใช้เวลาของแต่ละคน take time กับอะไรอะ คุณก็มักจะ อยู่แถวๆนั้นแหละ ถ้าหนังสือที่ส่งเสริมให้คนรวยก็จะบอกว่าคุณต้องอยู่กับคนรวยเยอะๆใช่ไหมอ่า หรือ ถ้าคุณอยากจะเป็นอาชีพอะไรอยากทำอะไร คุณก็อยู่กับ คนกลุ่มนั้นเยอะๆถ้าคุณใช้เวลาฉลาดมันมีผลหลายเรื่อง เช่น บางคน ทำสิ่งเนี้ย วันละนิดวันละนิดวันละนิดแต่ทำทุกวัน วันหนึ่งนะมันออกดอกออกผลทำไม่เยอะเลย ออกกำลังกายอย่างนี้เป็นต้น ระหว่าง ออกกำลังกายแบบ อาทิตย์ละหนึ่งวัน แต่สมมติคุณบอกว่าโอ๊ยผมออกอาทิตย์หนึ่งวันก็จริงนะ แต่วันนั้นผมออกสามชั่วโมง ผมว่าคุณ get นะ ถ้าบอกว่ามันไม่ work เท่ากับคนที่ออกวันละสามสิบนาทีแต่ออกทุกวัน หรือเวลาที่คุณบอกว่าคุณยุ่งอยู่กับอะไร สำคัญกว่าบอกว่ายุ่งมากยุ่งน้อย หรือพูดอีกแบบนึงคือ โห ยุ่งเหลือเกิน ไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาทำสิ่งที่ผมอยากทำเลย ไม่มีเวลาทำสิ่งที่ผมชอบหรือผมรักเลยอะเพราะผมยุ่งมาก ก็จะยุ่งจริงๆ แล้วคนที่ ดูคลิปผมก็อาจจะเป็น กลุ่มคนทำงานในเมืองในออฟฟิศ สีลมอโศกสุขุมวิทนานาสยาม ยุ่งแน่นอนครับ ชีวิตอย่างพวกเรา แต่มันอยู่ที่คุณน่ะ ถ้าคุณอยากจะ ใช้คำว่า โอ้อยากทำมากเลยคุณบ๊อบสิ่งนี้อยากทำมาก แต่ไม่มีเวลาหรอกยุ่งมากเลย ก็ก็ถูกของคุณ ข้อหนึ่งคือ focus on quality คือบางคน บอกทั้งวันนะยุ่งสุดๆ แต่พอ นั่งนิ่งๆ ใช้สติคิด เฮ้ยทั้งวันเนี่ย ยุ่งกับอะไรวะ บางคนบอกไม่ได้นะ แต่ยุ่งมากเก้าโมง meeting เปรี้ยงเดียวอีกทีสามทุ่ม nine to nine ทำงานแบบ nine to nine เข้าเก้าออกเก้า เก้าโมงเช้าออกเก้า เลขเก้าตอนกลางคืนคือสามทุ่ม แต่บอกไม่ได้ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมายุ่งสุด แต่มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ยุ่งมากๆก็ยุ่งมากจริงอะแต่มันอาจจะเป็นเชิงปริมาณหรือเปล่า เรา เรายุ่งสารพัดเรื่องนี่มันควรยุ่งไหมนะถ้าใครเป็น manager ก็อาจจะ self talk กับตัวเองว่า โอ้งานฉันเยอะมากจริง มันเยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้delegate งานที่ ที่ดีพอหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ไว้ใจน้อง มากไปหรือเปล่า เอ้ย เราไม่ไว้ใจน้อง เราไว้ใจน้องน้อยเกินไปหรือเปล่า บางคนก็คงทำได้แหละ แต่เข้าใจนะ พี่ๆที่เก่งอ่ะ เราโตมากับความเก่งใช่ไหมเราเป็น performer บางอย่างเรารู้ว่าเราทำห้านาทีเสร็จสมมติ น้องทำสองชั่วโมง แต่นี้ต้องตัดใจนะ ให้น้องทำบ้าง บางอย่างเรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่าน้อง แต่ว่าเราเรามีน้องเพื่อให้เขาเก่งเท่าเรา หรือ เก่งกว่าเราก็ดี แต่ก็ต้องมีระยะเวลาแบบ learning period คือใช้เวลาให้ฉลาดครับ เวลาที่เราบอกว่ายุ่ง ถามตัวเอง ไอ้ที่เรายุ่งอ่ะ มัน meaningful ไหมนะ แล้วถ้าคุณอยากทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ที่ต้องเริ่มต้น คุณหาเวลาใส่เข้าไปใน schedule คุณได้ไหม เวลาที่ยุ่งอย่าถามว่ายุ่งมากยุ่งน้อย ให้ถามว่ายุ่งกับอะไรนะ แล้วตอบให้ได้นะครับ คุณอาจจะ อ๋อว่า ไม่ต้องยุ่งขนาดนี้เลย ถ้าคุณยังอยู่ในข้อหนึ่งนะ มันจะได้ข้อสอง คือถ้ามันยุ่งสุดๆเนี่ย สุดท้ายมันจะกลายเป็น burnout อะ ภาษายุคนี้ แต่ผมก็ไม่อยากจะเรียกว่า burnout แล้วกันนะ มันมันทำให้เราไม่มีความสุข เวลาที่ยุ่งมากๆ แล้วเราไม่รู้ยุ่งกับอะไรอะมันเหมือนเราใช้พลังไปกับอะไรก็ไม่รู้ แล้วพอเรากลับมา reflect ตัวเอง เราจะรู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่า พอมันไม่คุ้มค่ามันก็รู้สึกไม่ดีมันรู้สึกไม่ดีเยอะๆเยอะๆเยอะๆมันก็ไม่มีความสุข เวลาที่เรายุ่งมากๆวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราว่าพวกเราทนได้ แบบเดี๋ยวมันผ่านไป week นี้โคตรยุ่งเลย แต่ ถ้าเราเป็นแบบเนี้ยสามเดือนหกเดือน เดี๋ยวว่าแต่ไปเริ่มสิ่งใหม่เลย ไอ้สิ่งปัจจุบันที่อยู่มันอาจจะพังก็ได้ คือมันไม่ได้มีความสุขเพราะว่ามันถูกใช้เวลาไปกับสิ่งที่เรา ไม่รู้สึกว่ามัน value กับเรา เออข้อสองเนี่ยมันคืออันนี้แหละ ถ้าเรายุ่งสุดๆ too busy มันลดความสุขเราได้ เพราะเราตอบไม่ได้ว่าไอ้ที่เรายุ่งชะมัดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเราวะ นอกจากว่า เราเอาเอาตัวรอดไปวันๆเพื่อทำผลงานไม่แย่ ไม่ไม่อะไร ไม่อยู่ในข่ายที่จะถูก lay off แบบเนี้ยมันก็มันก็โอเคนะเนาะเราก็ต้องทำงานให้เลยมีนนะแต่ว่าถ้ามันแค่นั้นมันก็ สุดท้ายมันก็ไม่ value กับเรา long term มันก็ไม่มีความสุขอยู่ดี ยุ่งมากๆ แล้วตอบไม่ได้ว่า ไอ้สิ่งที่ยุ่งอ่ะ มันมีผล ที่มีความหมายกับเราอย่างไร มันจะทำให้ความสุขเราลดลง Identify your true calling. Spend your time and energy on what truly matter. พูดสั้นๆก็คือ งั้นคุณต้องหาให้ได้ว่าแล้วอะไรที่เป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่คุณอยากทำ แล้วมีความหมายกับเรา มี ความรู้สึกที่เรา บอก อยากคุยด้วยเหรอ ลืม คือเราจะแก้ไอ้ข้างบนได้ไอ้สองข้อแรกได้มันก็คงจะต้องเริ่มจากว่า เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเราได้สิทธิ์ในการ ทำอะไรที่เราอยากทำ เราจะทำอะไร ซึ่งมันก็มีคนสองกลุ่มแหละหนึ่งคือ กลุ่มแรกจะดีหน่อย รู้เลยว่าอยากทำอะไร ปัญหาคือยังจัดไม่ได้ อย่างน้อยคุณรู้ อันนี้ก็คือข้อดีแล้วกันนะ อย่างน้อยรู้แล้วว่าถ้ามีเวลานะ ถ้าจัดได้นะ ถ้าไม่ยุ่งขนาดนี้นะ ทำสิ่งนี้แหละ อันนี้คุณมีในใจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยากยุ่งน้อยกว่านี้ แต่พอถามต่อว่า แล้วถ้ามีเวลาว่างจะเวลาว่างนั้นไปทำอะไร หรือไม่ต้องถึงกับมีเวลาว่าง ถ้าสามารถแบ่งเวลาได้เนี่ย time boxing เนี่ย time blocking เนี่ย ทำอะไร กลุ่มที่สองก็อาจจะเหนื่อยหน่อยคือ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมแค่รู้สึกว่าที่ผมทำงานทุกวันนี้มัน มันวุ่นวายมากแล้วผมก็ไม่รู้สึก enjoy กับมันเลยอะ แต่ถ้ามีเวลาว่างผมก็นอนมั้งครับ เอาจริงๆนะผมอะ เคยนอนแม่งแบบสามเดือนแบบนอนไม่ทำบ้าอะไรเลยอะ สุดท้ายเราก็ต้องหาเรื่องมาทำอยู่ดีทุกคน อย่าคิดว่าการนอนอย่างเดียวแล้วมันจะมีความสุข เคยมาแล้วเคยเทสกับตัวเองมาแล้ว กลุ่มที่สองอาจจะเหนื่อยหน่อย อันนี้ก็ต้องหาว่าแล้วอะไรล่ะที่จะ ทำ บน time blocking ถ้าได้มา ประเด็น ของสามข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยุ่งมากๆ มันใช่สิ่งที่เราควรยุ่งไหม เรายุ่งน้อยกว่านี้ได้ไหม มัน value ไหม ความยุ่งนั้น ยุ่งมากยุ่งน้อยยังไม่สำคัญเท่าไอ้สิ่งที่เรายุ่งอ่ะควรค่าหรือเปล่า เวลาเรา เดินไปเรื่อยๆเนาะมันหมดไป ข้อสองถ้ามันตอบไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นโคตรยุ่งเลยแต่ไม่มีความสุข แม้ว่างานจะ achieve ด้วยนะ แต่บางทีงานนั้นก็ไม่ value กับเรา สุดท้ายเราก็เหมือนแบบ เออ เราก็เก่งพอทำสำเร็จ แต่ก็ อืม หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันมี value อะไรกับหนูอะอย่างเงี้ย ข้อสองก็คือจะตามมา สาม แต่ก็ต้องหาให้ได้นะ ว่าแล้วถ้าเกิดได้เวลาขึ้นมาจริงๆอ่ะ จะทำอะไร ซึ่งคนที่ได้เปรียบนิดนึงก็คือคนที่รู้แล้ว ว่าอยากทำอะไรในใจ อันนี้ไปจัดสรรเวลาเอา ใช้เวลาแบบมีคุณภาพ แต่กลุ่มที่เหนื่อยคือ ก็ยังไม่รู้ อันนี้ต้องหานะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ฝากว่า ยุ่งยังไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า เรายุ่งกับสิ่งที่มีคุณค่าหรือเปล่า และนั่นคือการใช้เวลาอย่าง มีคุณภาพ แล้วมันทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยนะ บางทีอ่ะคนเราไม่ได้กลัวความยุ่งหรอก เรากลัวว่ายุ่งกับเรื่องหาเหวอะไรก็ไม่รู้ว่าที่กูไม่แคร์ วันนี้อากาศเย็นๆครึ้มๆประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ เลยตั้งใจว่าวันนี้จะต้องหาร้านที่เป็น outdoor นั่ง outdoor แน่นอนก็ได้ร้านนี้ครับ ชื่อร้านว่า ViVi The Coffee Place ผมออกชื่อถูกไหมอะ ViVi หรือ ViVi ViVi เอ่อ วี ไอ วี ไอ อยู่ ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ถนน มหาราช เป็นแบบ โซนที่มีวัดมี สถาปัตยกรรมเก่าแก่ของ เมืองไทยเรา ตอนไปก็คือชิลมากครับ รับทั้งสามอย่าง รับแดด รับลม รับเสียงแม่น้ำ ดีนะไม่ไม่รับน้ำฝน ดีที่ยังไม่ตกแต่ครึ้มๆ ตกตอนเดินกลับนิดหน่อยเปียกเล็กน้อยก็โอเค ตอนแรกว่าจะเรียกแท็กซี่กลับ ฝืน ฝืนนิดนึง มัน มันตกแปะๆ ไม่น่าตกแรง ก็เลยเดิน ปรากฏว่าไม่ตกแรง เลยเก็บภาพ โซนใกล้ๆนั้นมาให้ครับ ถนนอะไรอ่ะ ถนน มหาราชเข้า บ้านหม้อ ไปโผล่ดีโอ ดีโอสยาม บุรพา พระนครแถวๆนั้น ทะลุไปถนนราชดำเนิน เดินสะใจ เดินเพลินมาก ไปดูกันครับ